เขือยาว ได้เก็บลูกแรกต้นนี้คือปลูกแล้วแบบไม่ ฮัลโหล แม่ เฮ็ดหยังอยู่น้อ ฮัลโหล ได้ยินบ่ กินข้าวแล้วบ่จ้าอีแม่จ๋า ได้ยินชัดบ่ เอ้า บ่ค่อยได้ยินบ่เนี่ย ปรับเสียงก่อน อีแม่กินข้าวไป เอ้า เสียงคือขาดขาดหายหาย โอ้ iPhone 18 โทรชัดทั่วโลก ถ้ามีสัญญาณ <laughs> มีวางขายทั่วไป ในตลาดสด ลองไป ซื้อหามาใช้กันค่ะ <laughs> ท่านอน ชื่นหวัง ชื่นหวัง อากาศยังดีอยู่เลยนะคะเข้าสวนก็ยังใส่เสื้อแขนสั้นนะคะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทยอยเก็บพืชผักนะคะบางส่วนจะพาทุกคนไปใช้วิธีการถนอมอาหารเพราะว่าเราอยู่ต่างแดนเนาะปีหนึ่งเราจะได้ปลูกพืชผักครั้งหนึ่งนะคะไปดูวิธีการเก็บของครู Ning นะคะว่าเวลาหน้าหนาวเราสามารถเอาพวกพืชผักเหล่านี้นะคะมาทำประกอบอาหารได้นะไปเราไปเก็บผักกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะค่ำเร็วขึ้นแล้วนะคะทุกคนประมาณทุ่มหนึ่งก็จะค่อยๆมืดแล้วนะปกติเนี่ยหน้าร้อนนะคะ4 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลยปะ เราไปเริ่มทยอยเก็บผักกันค่ะเขือยาว ได้เก็บลูกแรกต้นนี้คือปลูกแล้วแบบ ไม่คิดว่ามันจะโตทันได้เก็บนะคะโอ้โห มะเขือยาวลูกแรกนู่นนี่มีอีก1 2นี่กำลังเป็นดอกลุ้นๆให้ร้อนนานๆนะจ๊ะโอ้ยมะเขือเปราะ เนี่ยต้นเนี้ยมันไม่มีหนามนะทุกคนแปลกแปลก คือบางต้นมันมีหนามนะเอ้าทำไมมันบาง เนี่ยปลูกในบางต้นมีต้นเดียวนี่แหละที่ไม่มีหนาม ในกระถางค่ะนี่ เก็บในกระถางอีกเอ้า โอ้โหอยากกินป่น อยากกินป่นปลาน้ำพริกกะปิเนาะ พริกเริ่มแดงแล้วทุกคนดู ต้นแค่คืบเองทุกคนดูต้นพริกแค่คืบดู ดกเต็มเลย <laughs> ดูอันนี้ยิ่งดกนู่นนะเริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ก็ ใกล้แดงแล้วแบบพริกช่อก็เผ็ดนะคะเวลาแดงนี่เผ็ดมากแมงลักนี่ก็มาเก็บกัน เก็บหลายรอบมากยังงามยิ่งตัดยิ่งงามหนูมันจะเป็นดอกแก่แล้วโหระพาก็ยังงามๆเลยทุกคน ทางแถบเมืองคุณเองเนาะมันยังอากาศดีอยู่นะคะ ยังไม่หนาวมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังใส่เสื้อแขนสั้นเห็นไหม ก็เลยแบบโอ้ยยังงามอยู่เลยนู่นนะโหระพาไทยงามๆเลยค่ะ นี่บาซิลิคุมนะคะ ซื้อที่เยอรมันแล้วก็มาปลูกได้เลยนะคะ มีเมล็ดเยอะแยะเลยนะคะ ให้เพาะปลูกเนาะ ถ้ามันแก่ๆเป็นดอกแบบนี้นะ มันจะมีความฉุนเท่ากับกะเพราบ้านเรา เอาไปผัดกะเพราหอมอร่อยเลยค่ะ ดูงามเลยสะระแหน่ก็เยอะเลยทุกคน เก็บเอาไปไว้ได้ โอ้ยเดี๋ยวจะพาเก็บนะ เก็บเอาไปไว้แล้วมันยังสดอยู่นะคะ เดี๋ยวพาเก็บก่อนสะระแหน่เท่านี้นะทุกคน แค่เนี้ย 80 บาทนะ ประมาณนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวพาไปเก็บ เต็มแล้วทุกคนดู <laughs> หลายกระมังอันนี้ใส่โหระพา อันนี้ใส่หลายอย่างมา ลามมาข้างล่าง เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเปราะกัน มะเขือเปราะหยาดทิพย์โอ้ย แป๊บนึง โอ้มันแน่นหนา ดูอันนี้อีก โอ้ย โอ้ย ได้หลายลูกเลยทุกคน โอ้ย ของชอบนู่น ตอนนี้ยังดกปาดมาดกแท้ตอนนี้ โอ้ย โอ้ยอีหล่าเอ้ย มันหนาวมาแล้ว โอ้ย ดอกกระร่วง โอ้ยอีหล่าจ้า อย่าเฝ้าร่วงจ้า เห็นอะไรแดงๆนั่นไหมทุกคน <laughs> มะเขือเทศทั้งนั้น แดงเป็นพวงหยดย้อยเลย ตัดเอาก็ได้นะเนี่ย หวานหวานอร่อยมาก ปีนี้ไอ้แบบต้นมันโดนฝนนะทุกคน โดนตัดไป2ต้นเอาถอนทิ้งนะคะ เพราะว่ามันรากเน่านะ เดี๋ยวนี้ก็คงจะลามไปหากันแล้วเนี่ย ดู สีดาสุกแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมโอ้ยมะเขือเทศสีดา สวยๆ สุกแล้วย้อยเป็นพวงเลยค่ะ จะเก็บให้หมดเลยเนี่ย มาดูว่าจะได้เยอะไหมนะ ผลผลิตสดๆจากสวนค่ะ มะเขือเปราะหลากหลายชนิดเลย มะเขือยาวลูกหนึ่ง สุกินีก็ดกมากนู่น มะเขือเทศ โอ้ย เต็มกระมังเลยนะคะ มะเขือเทศสีดา เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกัน โหระพา แมงลัก โอ้ยสะระแหน่ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปถนอมอาหารกันนะ ผักสดๆจากสวนจ้า รับอะไรดีคะ นี่ คนสวนมานั่งแล้ว เดี๋ยวจะเข้าบ้านกันลมพัดแห้งแล้ว ในกระถางนี่ก็มีนะคะนี่ มะเขือเทศ มันจะลูกใหญ่กว่าเนาะ โอ้ยแดงแล้ว คนจ๋า ดู <laughs> ให้มันเลื้อยไปเลยขี้เกียจเอาขึ้นหนวดนั้นผูกไว้นนเต็มเลยค่ะ คำเข้าบ้านมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมา พา แพ็คพวกผักนะคะเหล่านี้โหระพา แมงลักนะคะสะระแหน่เอ้ยหอมเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนพอล้างแล้วนะแล้วก็ผึ่งให้แห้งไม่ต้องล้างอะไรเยอะเพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารนะคะผึ่งให้แห้งแบบแห้งสนิทเลยนะอย่าให้มีน้ำนะคะอย่าให้แบบมีใบช้ำๆนะคะก็คือให้แห้งสนิทแล้วเราค่อยมา แพ็คใส่ถุงกันแล้วเราจะเอาไปแช่แข็งแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวจะพาแพ็คใส่ถุงอันนี้โหระพาเนาะคุณหญิงเด็ดแล้วนะคะเด็ดให้มันเป็นใบเป็นใบที่เราจะใช้งานเนาะเวลาเราออกมาใช้จากถุงแล้วก็เอามาเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็เอาใส่ในหม้อเลยนะคะสะดวกวิธีนี้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นไม่ต้องไปต้มนะคะเพราะว่าแบบเนี้ยถ้าแบบทำแบบนี้นะคะแห้งๆสดๆเราก็จะได้โหระพาที่มันกลิ่นหอมอยู่แล้วก็ยังคงความสดอยู่คือเอาออกมาจากในถุงแล้วก็ใช้เลยนะคะเดี๋ยวมาแพ็คใส่ถุงกันค่ะ ก็ถุงก็เขียนว่าโหระพานะคะไทยบาซิลิคุมก็เขียนไว้ปีวันไหนปีไหนนะคะ 2023 เพราะว่าแต่ละถุงนะคุณหญิงก็เก็บไว้แต่ละปีนะคะแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาใช้นะคะก็ถ้าปีนี้ ยังเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็ใช้ของปีก่อนๆได้แล้วก็ใส่ก็อย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าถุงเราก็ใช้ปริมาณที่เราจะใช้ในแต่อย่างเช่นเราทำแกงเขียวหวานทำผัดอะไรเงี้ยนะคะก็ใส่ไว้ปริมาณที่เราจะใช้เอาออกมาในถุงนึงก็ใช้เลยใช้ให้หมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ นี่ใส่แค่นี้หอมๆนะคะแล้วเราก็จะมาซีลถุง คือเอาอากาศออกเนาะ โอเคค่ะ มาแพ็คต่อสะระแหน่ก็มีแล้วก็ นี่บาซิลิคุมโหระพาเยอรมันกลิ่นฉุนเหมือนกะเพราแล้วก็มาแพ็คแมงลักด้วยนะคะถุงแบบนี้นะ นี่แต่ละถุงอันนี้โหระพาสะระแหน่ อันนี้ กะเพรานะคะก็ทำแบบนี้เลยเหมือนกันหอมก็ใช้ได้นะคะหอมพริกอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ได้หมดแล้วก็หอมชี ผักชีใบเลื่อยอะไรเงี้ยนะคะก็แพ็คใส่ถุงแบบนี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีเครื่องนี่เราก็แบบรีดให้อากาศมันออกเนาะแล้วก็เทียนลนเหมือนที่บ้านเราอะเทียนลนแบบนี้นะคะที่ห่อข้าวนะแต่ว่าคุณหญิงมีเครื่องแบบไล่อากาศเนาะก็จะทำการไล่อากาศนะคะ ออก นะคะมันเป็นเครื่องบ้านเราก็คงมีเนาะเครื่องซีล อันนี้เขา เขียวปุ๊บ มันก็ แบบนี้เลยค่ะเห็นไหม มันจะซีลให้เราเลย แล้วก็ไล่อากาศให้เราแบบนี้ คุณหนิงจะแพ็คให้หมดเลยนะคะสำหรับมะเขือเปราะก็หั่น หั่นหั่นเราจะใช้แกงเนาะแกงก็หั่นแบบแกงแล้วก็แพ็คได้นะคะถ้าหั่นไว้ทำซุปทำอะไรก็แล้วแต่เราเนาะหั่นใหญ่หั่นน้อยทำซุปมันก็บดได้เนาะสุกี้นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะทำแพ็คไว้แล้วก็หน้าหนาวเราก็ออกมาใช้จะต้มลวกกินกับป่น หรือไม่ก็ถ้าหั่นแบบจะผัดอะไรเงี้ยก็หั่นเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่เราอันนี้ก็เก็บไว้ได้คุณหนิงเก็บไว้ทุกปีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในตู้แช่แข็งอันนี้คือวิธีการรักษาที่เราจะใช้แบบสดๆอยู่นะคะจะเอาไว้ยังไงได้นานๆอันนี้ก็ ห่อฟอยล์ไว้เลยค่ะอูโรฟอยล์ แบบนี้นะคะ อันนี้คือ แมงลัก ห่อฟอยล์ให้แน่นหนา แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นเลยค่ะทุกคนมันก็ยังจะสดอยู่เวลาเราจะใช้ก็เด็ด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 นะคะนี่ก็ยังจะสดอยู่แช่ตู้เย็นไม่ได้นานเลยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะทุกคนหรือจะห่อพลาสติกหรือว่าหนังสือพิมพ์อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะจะเอามาแช่ตู้แช่แข็งนะคะแต่นี่ที่เอาให้ดูนี่ที่แช่ไว้ก่อนนานแล้วนะคะเห็นไหมมันยังเขียวอยู่นะคะเพราะว่าเราแพ็คดีๆค่ะทุกคนแล้วก็ให้ใบมันแห้งนะคะแล้วก็แพ็คแบบนี้เวลาเราจะใช้ก็เอาเป็นห่อแบบนี้นะคะไปเปิดแล้วก็ใส่เลยนะคะใส่ในหม้อใส่ในซุปของเรา คุณหนิงเก็บไว้หลายอย่างเลยทุกคนนี่พริกก็มีเห็นไหมยังสดๆอยู่นะคะเอาออกไปแล้วก็ใช้ได้เลย มีหลายอย่างเลยพืชผักโอ้ยตะไคร้ก็มีข่าก็มี อะไรนะบักแข้งก็มี <laughs> อะไรอีกอะทุกอย่างเลยนะคะกระชายอะไรอะเก็บแช่แข็งได้อันนี้ก็จะมาแช่แข็งไว้เนาะทุกคนทำแบบนี้เลยค่ะ